สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายหล่านะครับผม พามาชมทะลายนะครับ ปาล์มก็สูงครับผม ปาล์มสูงครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ <laughs> อะไรครับ ยังไม่เจอครับ อะไรครับ ทะลายสวยๆครับ ครับผม <laughs> ลายนี้ลายนี้ครับ 30 ได้ 35 ได้ครับผม ทะลายแดงสดมากครับ ปาล์มใหญ่เลยเนี่ย 40 มั้ง ทะลายสวยมาก นี่ลายนี้ลายยาวครับ ปาล์มสมบูรณ์ดีครับ ดูจากทางใบ เป็นมันที่เขียว เขียวงาม แต่ว่าต้องแต่งทางให้ดีๆครับผม ปาล์มยังสวยครับ แต่ขาดการดูแลไปนิดหน่อยครับ ป้าน้อย ข้อ 21 นะครับ ข้อ 21 ไหม เข้าเลยใช่ไหมครับ ครับผม ไม่ครับ เต่าสัก 500 โลได้ไหม <laughs> ตัดแป๊บเดียวนะ ตักตันได้ ฮะ นมเนยสิ เอา สวบกับสวบ ครับ
ของนี้ไปก่อนนะ
ครับ
ไปส่งก่อนหนึ่งเที่ยว แล้วก็จะรับที่อื่น ถ้าว่าไม่นั้นน่ะมันทุกหมด
ผงชูรสน้ำปลา
ทุกวันเลย
ไม่ใส่พริกเกลือด้วยป้าหน่วย
ฮะ ชิมดูแต่นี่มัน
ซื้อมาเป็นกระสอบเท่าไหร่ครับ
1,000 กว่า นี่มันเค็มเค็มมันมันอยู่นี่
เกลือหรืออะไรครับ
ผงชูรสครับผม
ผงชูรส
ต้นละช้อนใช่ไหมครับ
ต้นละช้อน
ใส่ผงชูรสครับ สูตรใหม่
ได้กินผงชูรสตัวนี้
ได้กินผงชูรสอย่างน้อยหัวล้านเลยเนี่ย หัวล้านหมดเลยผมว่า
ไม่ใช่ใต้พ่นนะด้วย ทางล้นหมดแล้วอะ
นะ
ไม่ใช่ใต้พ่น
ไม่ได้แล้ว
สูตรจากไหนครับผม
มีคนก็ไม่ให้
อู้ สูตร
แต่ยูทูบอ่ะมันใช้กับพริก
ของเขาปะ บอกของเขาก็ใส่
ใส่ให้ชื่อดิ
มันใช้กับ
ลองมึงเนาะ
มันจะลูกดก
อ๋อ ได้ยินเขาว่าใส่ผงชูรสกับพริกกับพวกนี้นะลูกดกเหรอ กับมะละกอพวกนี้ แต่ว่ากับอันนี้ผม
โอ้ย นี่นก โลต้น โลต้น โลไร่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวรู้นี่แค่ปาล์มดองช่างมัน
เขาใส่กับผักนะ บ่ใส่กับ
เออ อัดฉีดกัน
เล็กกลัวเมียไหม
ฮะ
กลัวเมียไหม
ผมไม่กลัวนะ ผมไม่มี
ให้รับสายหน่อย ถ้าเขากลัวเมีย